การทำ CPR ไม่ยากครับผมอยากให้ทุกท่านจำ3ข้ออันดับแรกตำแหน่งการวางมือข้อ2ครับความลึกในการกดหน้าอกข้อที่3ครับความเร็วครับความเร็วในการกดหน้าอกจะอยู่ที่ไม่น้อยกว่า100ไม่เกิน120ครั้งต่อ1นาทีเราทำต่อเนื่องกี่นาทีครับ2นาทีเมื่อครบ2นาทีแล้วเราจะกลับมาทำการประเมินสัญญาณการมีชีวิตของผู้ป่วยอีก1ครั้งกฎเหล็กของการกู้ชีพกู้ภัยอันดับแรกเลยคือความปลอดภัยหลังจากประเมินสถานการณ์แล้วให้ทำการรีเช็คหรือทำการปลุกเรียกผู้ป่วยเพื่อทำการตรวจสอบว่าผู้ป่วยรายนี้แค่หมดสตินอนหลับหรือเมาหรือว่าเขาไม่หายใจหัวใจหยุดเต้นจริงๆโอเควิธีการปลุกเรียกนะครับเราจะตบไปที่บ่าของหุ่น3ครั้ง2รอบพร้อมเรียกว่าคุณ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 1 2 3คุณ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 โอเคผู้ป่วยไม่หือไม่อือไม่ตอบสนองครับยกมือขวาขึ้นมาสูงๆครับแล้วพูดช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนหมดสติ
มีคนหมดสติ
ช่วยโทร 16669
ช่วยโทร 1669
และนำเครื่อง AED มาด้วย
และนำเครื่อง AED มาด้วย
หลังจากขอความช่วยเหลือแล้วครับทำการประเมินสัญญาณการมีชีวิตผู้ป่วยครับมือฝั่งซ้ายครับยกขึ้นมาทำเป็นตัวซี่แล้ววางไว้บริเวณหน้าผากของหุ่นครับประกบไปเลยจับให้มั่นคงมือขวาที่เหลือครับยกขึ้นมา2นิ้วแล้วไปวางไว้บริเวณขากรรไกรฝั่งใกล้ตัวเราครับเมื่อเราวางตำแหน่งแล้วให้ทำการกดหน้าผากเชยคางครับกดหน้าผากเชยคางยกคางขึ้นโอเคหุ่นทุกตัวสามารถยกได้นะครับกดหน้าผากเชยคางเป็นท่าพื้นฐานสำหรับในการช่วยเปิดทางเดินหายใจของผู้ป่วยเมื่อเราจะท่านี้แล้วโน้มตัวฝั่งศีรษะผู้ป่วย 45 องศาครับนับพร้อมกันครับนับ1 ถึง 8พร้อมกันเริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8
หายใจไหมครับไม่หายใจป่าวประกาศให้โลกรู้ไม่หายใจ CPR หาตำแหน่งวางมือครับตรงบริเวณจุดกึ่งกลางกระดูกหน้าอกหรือบริเวณระหว่างหัวนมใช้ส้นมือครับหลังจากได้ตำแหน่งวางมือแล้วโน้มตัวขึ้นมาด้านหน้าเยอะๆครับแนวแรงแขนตั้งฉาก90องศาโน้มตัวขึ้นมายกก้นขึ้นมาครับแขนตึงตลอดเวลาครับ
ตึงตลอดการ CPR
ถ้าพร้อมแล้วผมจะให้จังหวะนะครับ1 2 3โอเคหลังจากการทำ CPR ครบ2นาทีแล้วให้เราย้อนกลับมาทำการประเมินสัญญาณการมีชีวิตของผู้ป่วยหนึ่งรอบครับท่าเดิมนะครับกดหน้าผากเชยคางครับสัญญาณการมีชีวิตจะมี4อย่างครับที่ให้สังเกตนะครับ1. ตากระพริบ 2. ปากไอ 3. หน้าอกกระเพื่อม 4. แขนขาขยับถ้ามี1ใน4สัญญาณการมีชีวิตนี้ให้เราหยุดทำ CPR แล้วยังควรเฝ้าระวังผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดจนกว่าทีมกู้ชีพจะมาถึง